ช่วงประมาณสักรอยต่อเที่ยงคืน
อืม
สน.ตลิ่งชันเนี่ย เขาได้รับแจ้งว่ามีคนโดนแทงและต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องการไม่รับโทรศัพท์
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมดูสภาพคนเจ็บก่อนพี่ที่บาดเจ็บเนี่ยแกชื่อว่าคุณเกื้อกูลเนี่ยนะครับแกโดนแทงที่ท้องนี่สภาพแกนะฮะ
ค่ะ
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูผังตัวบุคคลฮะและเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานให้ดูแกถูกรุมทำร้ายจากบุคคล2คนก็คือในก้าวกับในใหม่
อืม
แล้วปมทั้งหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมาจากก่อนหน้านี้ประเด็นก็คือก้าวเขาโทรหาพี่เกื้อกูลแล้วกลายว่าพี่เกื้อกูลไม่รับสายก้าวก็เลยให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยโทรศัพท์หาเกื้อกูลเกื้อกูลรับสายก้าวก็บอกอ้าวเฮ้ย ไอ้น้องเอ็งปีนเกลียวนี่หว่า
เออ
เหมือนกับพี่ก้าวก็ยั่วในฐานะที่เขาเป็นรุ่นพี่ ทำไมเวลาข้าโทรหาเองเองไม่รับทำไมข้าให้คนอื่นโทรหาทำไมเองเกื้อกูลเองถึงรับสายหลังจากนั้นความโมโหที่ไม่รับโทรศัพท์คุณผู้ชมฮะพี่ก้าวขนพวกไปเลยพร้อมกับในใหม่
ค่ะ
ขนไปหาเกื้อกูลถึงถิ่นซอยอัศวพิเชษ19เป็นแคมป์คนงาน คุณผู้ชมฮะและนี่คือวงจรปิดแค่ไม่รับสายพี่ก้าวชวนเพื่อนไปกระซวกเลยเปิดวงจรปิดตัวที่1ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
5:13 น.ของเมื่อคืนนี้เราจะเห็นว่าคุณใหม่ขับใช่ไหม
ค่ะคุณใหม่ขับก้าวเป็นคนซ้อนนะคะคุณ
นี่ให้ดูตรงมอเตอร์ไซค์หน่อยสิฮะ
ค่ะ
มาแล้วนะฮะนี่ไม่รับสายพี่ใช่ไหมปีนเกลียวนี่นาหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะมันจะมีวงจรปิดตอน
อา
5:51 จับภาพทางด้านก้าวกับใหม่เนี่ยนะฮะหลังจากน่าจะแทงแล้ว
ออกจากซอยค่ะ
ออกจากซอยหนีอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ที่สำคัญกลุ่มคนที่ก่อเหตุ เห็นบอกว่าขับหลบหนี
ใช่
นี่เดี๋ยวดูนะฮะอันนี้คือแทงเสร็จจะไม่เห็นนาทีแทงถูกไหม
อืม
แต่เห็นบอกว่าคุณเกื้อกูลโดนแทงเนี่ยจนไส้ไหล
ค่ะ
ได้ไหมฮะรถมอเตอร์ไซค์มายังฮะ
นี่
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย นี่
ไปแล้ว
มันจะมีตอนที่เอาคนเจ็บก็คือคุณเกื้อกูลเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปส่งโรงพยาบาลด้วย
จะเห็นกระบะสีขาวนะคะนำตัวคนเจ็บไปค่ะ
ก็คือคุณเกื้อกูลเนี่ยนะฮะ
ไปส่งกันเองโดยไม่รอรถตำรวจหรือกู้ภัยเลยนะคะ
นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องเราได้คุยกับพี่เกื้อกูลไอ้เรื่องการไม่รับโทรศัพท์พี่เกื้อกูลยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะแกก็บอกว่ามันก็ไม่น่าถึงจะต้องทำกับผมแบบนี้แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่รับโทรศัพท์เท่านั้นกลุ่มก่อเหตุเนี่ยคือมันมีเรื่องของการซ่อมรถด้วยใช่ไหม
ใช่
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ซ่อมรถให้กับทางด้านของพี่ก้าวมือแทงตอนนั้นเนี่ยยังซ่อมรถให้ไม่เสร็จสมบูรณ์
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการเรียกเก็บเงินใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะแล้วก็ไปให้ช่างอื่นซ่อมแทนปรากฏว่ารถสามารถใช้ได้ปกติไม่มีเรื่องจุกจิกอีกเลยก็เลยทำให้ตัวในก้าวไม่พอใจที่เกื้อกูลไม่ตั้งใจซ่อมรถให้ดี
ทั้งที่เจ้าตัวก็บอกว่าผมก็ไปให้คนอื่นซ่อมให้แต่มันก็เสร็จเหมือนกัน
อืม
แล้วโทรศัพท์ก็ไม่รับทำให้ในก้าวอาจจะโกรธก็เลยบุกมากระหน่ำแทงเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะคุณเกื้อกูลฮะ
ค่ะ ค่ะ
เงินไม่กี่บาทจะหนักสึงขนาดนี้
ก็ทำนองว่าผมไม่รับโทรศัพท์เขาแล้วมั้งครับ
อืม ผมเหตุมีแค่นี้ไม่รับโทรศัพท์ มาถึงแทงเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับอยากให้เขามอบตัวไหมพี่
อยากครับอยากให้เขามอบตัว
ฝากอะไรถึงเขาไหม
ผมไม่ยอมความอยู่แล้วผมจะเอาให้ถึงที่สุด ผมไม่ผิดอ่ะ
อ่ะทั้งหมดนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม